หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
อาณเดชน์คะเอาเลยนะเอาไม่รอใครนะ
อ่า
เอาเลย
มีคลิปออกมา
ณเดชน์คะเห็นแบบว่าเราไปแซวน้องญาญ่าว่าเป็นอีปอบ
อีปอบเอ้ย
แล้วคนก็แบบ
อ๋อ เรื่องนี้นี่เองจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อต้องบอกไว้ก่อนประทานโทษแล้วกันขอโทษด้วยสำหรับเอ่อการที่พูดจาแบบนี้แล้วคนอื่นไม่เข้าใจหรือว่าไม่ไม่เข้าใจเซนส์ตรงนี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยคำว่าอีปอบเนี่ยอีปอบเนี่ยมันมันมันเป็นภาษาอีสานแล้วมันเป็นเขาก็เรียกอีกันหรือว่าแบบ
แปลว่า
เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเป็นคำเอ่อสนุกสนานของคนอีสานจริงๆแล้วผมก็เรียกพี่พี่มิ้นไอ้น็อตวลามั้งแต่เล่นเอ่อเงารักลวงใจแล้วนะ
มันแปลว่าอะไรอะคะ
เออมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่คนอาจจะเอ่อไม่ชอบหรือไม่เข้าใจอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกัน
มันแปลว่าอะไรอะคะ
อีปอบก็อีปอบเหมือนกับ
แซวแต่ไม่ไม่แซวแซว
เป็นคำแซวมากกว่าแบบว่าเป็นคำเหมือนกับหมั่นไส้อ่ะอืมอะไรเงี้ย
น้องเขาว่าไงบ้าง
น้องญาญ่าเขารู้เรื่องไหมคะเราแซวว่าอีปอบ
ไม่รู้ความหมาย
ไม่ว่านะครับผมไม่ว่าอะไรนะเออ
เขาไม่รู้ความหมายหรือเปล่าเอ่ย
เขาเขาเข้าใจไหมว่าแบบมันแปลว่า
เข้าเข้าใจครับผมเข้าใจมันก็เหมือนอีลา อีปอบอีผีบ้าอย่างเงี้ยฮะมันก็แบบประมาณเนี้ยครับผมซึ่งมันมันไม่ใช่คำที่ด่าแล้วแบบว่าจะจะเป็นการเครียดแค้นการเป็นเรื่องอะไร
อ๋อ
แต่แฟนคลับเราเองกลับไม่เข้าใจว่าแบบเอ๊ะทำไมว่าน้องแรงจัง
กันนี้ ครับผมอาจจะไม่เข้าใจมากกว่าครับผมก็ขอโทษด้วยละกันถ้าทำอะไรไม่เข้าหูเข้าปาก
มี feedback เข้ามา
หรือว่าอีปอบของเรานี่ในความหมายของเราอาจจะแบบสวยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ไม่ใช่นะ
เออ
เออ
เออ มี feedback กลับมากับทางณเดชน์ยังไงบ้าง
เออ ผมไม่ได้ใส่ใจตรงนี้นะครับต้องอ่าต้องบอกไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นเรื่องที่เราเรารู้กันเราสบายใจด้วยกันที่เราพูดอะไรกันอย่างนี้กันมากกว่าคนข้างนอกอาจจะยังไม่รู้เพราะในกองอะไรเราก็พูดกันอย่างนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะคนอีสานในกองก็ค่อนข้างเยอะ
แสดงว่าเป็นศัพท์ขำๆเนาะ
นะฮะ เป็นเรื่องตลกโจ๊กกันมากกว่าอย่าอย่าอย่าไปคิดมากเลยครับผมนะ
อ่ะอีกเรื่องนึงค่ะมีข่าวลือว่าเหมือนแบบเรากับน้องเขาอยู่คอนโดเดียวกัน
เรื่องหนึ่ง คอนโดเดียวกัน
อ๋อไม่ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับคนละที่เลยฮะ
เออ
ผมอยู่สุขาห้าเขาอยู่ในเมืองนู่น
เออ
เออผมอยู่บ้านนอกครับเออ
เออแล้วแล้วแบบได้ไปถึงคอนโดเขาบ่อยไหมจ้าหรือว่ายังไง
ไม่นะครับไม่ไม่ครับไม่
หรือว่าไปส่งอะไรอย่างเงี้ยคะ
มีการไปส่งหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะคนเลยมองว่า
ก็มีบางทีนะก็ไปแต่งหน้าทำผม นะฮะที่บ้านน้องด้วยเพราะว่าบางทีนัดช่างไปเลยอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็มีคนอยู่ คือมีคนอยู่ด้วยใช่ไหมคะไม่ได้แบบ
คอนโดน้องน้องอยู่กับแม่กับพ่อครับผมผมก็อยู่กับแม่กับพ่อที่บ้าน
อืม
นอกจากไปทำผมแล้วไปทำอย่างอื่นไหมหรือไปปาร์ตี้กันหรือว่าไปหรือว่าไปทำกับข้าว
ไม่ไม่ไม่ ก็มีแบบว่าน่าจะไปส่งเป็นเพื่อนๆกรุ๊ปกันนะขับรถกันไปส่งไปรับกันอย่างนี้มากกว่าครับผมใช่
กลัวว่าข่าวแบบนี้มันจะทำให้น้องเสียหาย
น้องแบบเออ
ก็แน่นก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมอืมแต่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
แต่เราก็เข้า
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เคยขึ้นไปตอนกลางคืนสองต่อสอง
อ่าไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
แล้วตอนนี้น้องเป็นไงบ้างครับคุยกับน้องเป็นไงบ้าง
ดีครับเหมือนเดิมครับ
ดีขึ้นไหมกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไง
ก็ ปกตินะครับผมก็ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆแหละครับผม
กับกับช่างแต่งหน้าที่บอกว่าไปแต่งนี่คือเป็นช่างคนเดียวกันหรือว่าไง
ก็พี่เอพี่ใหม่พี่เอที่วากรพี่ใหม่บ้างพี่ซินบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
หลายคนก็สงสัยว่าแล้วทำไมเราต้องไปแต่งหน้าบนคอนโด
เรา
เพราะว่าจะได้ไปทีทีเดียวเลยอย่างเงี้ยบางทีนัดช่างไปไม่ต้องแบบว่าไปสองรอบแล้วจะเสียเวลาในการ
อ๋อ อ๋อ
เป็นงานคู่อะไรอย่างเงี้
ทำงาน
เรา
ใช่ครับ
ยเนาะ
ซีเรียสไหมคะว่าแบบมีคนบอกว่าอยู่ด้วยกันแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ก็ก็ซีเรียสไหมก็ก็น้องก็เสียหายเหมือนกันนะตรงนี้ใช่ครับผม
จริงๆเราไปบ่อยไหมคะ
แต่ยืนยันว่าไม่แบบนั้นเนาะ
ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะฮะยังบอกบางทีเอาเอาของไปฝากแม่ปลาบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็เอาไอ้ไปแต่งหน้าทำผมบ้างอะไรเงี้ย
แต่มันถึงขั้นเข้านอกออกใน
แต่ถ้าไปที่แบบว่าไปงั้นไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เรารู้รู้ตัวอยู่แล้วครับผม
คุณแม่มีแบบชวนไปนั่งเล่นหรือนั่งทานข้าวอะไรกันอย่างนี้ไหมคะที่
ส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารข้างนอกมากกว่านะครับ
ตอบตอบนี้จะกลัวไหมครับหรือไปกล้าเข้าไปแล้ว
ก็ไม่ครับผมก็ก็ถ้ามีอะไรก็คงต้องเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมใช่อืม
โอเค
โอเค
ครับ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่